สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยนะคะ วันนี้ จะมาสอนเรื่องการไดสวอน นะคะ ปิดแสกด้วยนะคะ ก็คือเวลาไดด้วยแปรง กระดูกค่ะ แล้วก็ปิดแสกแล้วก็เป็นสวอนด้วยนะคะเราจะไดด้วยแปรงกระดูกนะคะ อุปกรณ์วันนี้เราก็จะมีแปรงกระดูกค่ะ หวีโต้ค่ะ แล้วก็แปรงกลมค่ะ ตามด้วยไดร์เป่าผมค่ะ แล้วก็สเปรย์เพื่อให้อยู่ตัวนะคะสเปรย์อันไหนก็ได้นะคะ ไดไม่ยากค่ะไดผมปัดแบบสวอนนะคะ เรามาเริ่มไดข้างหลังกันก่อนนะคะ ก็ต้องมีกิ๊บแบ่งด้วยนะคะ ไดข้างหลังให้สวยก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมีขวดฉีดน้ำนะคะ จับงัดขึ้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีตักนะคะวิธีตักก็คือวางแปรงนะคะงัดขึ้นนะคะ แล้วก็คว่ำลง ถ้าเราไดช่อบนก่อนนะคะผมตรงบนก็จะแบนเราต้องได ช่วงปลายล่างก่อนนะคะไดด้วยแปรงเปียกนะคะ ไม่ใช่ค่ะแปรงกระดูกค่ะขอโทษทีค่ะ เราต้องไดล่างก่อนนะคะถ้าเราไดบนก่อนบนก็จะแฟบไปด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ ต้องคว่ำไดทุกครั้งนะคะคว่ำแปรงทุกครั้งนะคะแล้วก็งัดโคนขึ้นมา เพื่อให้ ปลายงอนะคะ แบ่งให้ดูเลย แบ่งให้ดูจะได้ชัดเจนนะคะ ขวาตักขวาซ้ายตักซ้ายนะคะ อันนี้เราจะมาตักข้างขวากันก่อนนะคะ ถือแปรงข้างขวาค่ะถือไดร์ข้างซ้าย ปรากฏว่าปลายผมงอแล้วนะคะเห็นไหมคะข้างขวา ทีนี้เรามาดูข้างซ้ายกันบ้าง นะคะโดยการตักแปรงค่ะ แปรงเห็นไหมคะคว่ำแปรงงัดปลายขึ้นมาแล้วยกขึ้นด้วยปลายก็จะงอนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็แบ่งผม นะคะเพื่อไม่ให้โคนไม่ให้ช่วงอื่นแบนนะคะเราจะให้เป็นโค้งกลม นะคะ วิธีตักนะคะ ปรากฏว่าเห็นไหมคะ ปลายเขาก็จะงอ การตักแปรงกระดูกนี้สามารถไปใช้กับ ผมผู้ชายได้นะคะเวลาเซ็ตผมผู้ชายสามารถไปใช้ รวมกันได้นะคะ ถ้าผมสั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แปรงกลมเล็กก็ได้เราก็ใช้แปรง กระดูกได้เลยนะคะเห็นไหมคะมีความงอความเงาเหมือนกันนะคะอยู่ที่เราใช้ความร้อนนะคะ เราก็การตักนะคะ ความแปรงตลอดนะคะ ช่วงกลางเราจะไดลงตลอดเลยนะคะ ไดด้วยแปรงกระดูกนี่แหละค่ะ จับงัดเลยนะคะ เน้นที่ปลายผมค่ะ ปรากฏว่าผมก็ออกมา สวยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ครบจบทรงนะคะทีนี้เรามาเริ่มไดข้างซ้ายมือกันก่อนนะคะท้ายทอยแล้วก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีไดปัด โดยไม่มีรอยแสกแล้วก็มีสวอนด้วยเขาไดกันยังไงนะคะติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เราช่วยด้วยการแปรงกลมนะคะด้านข้างจอนะคะ ให้ไดลงก่อน หลังจากนั้น ปล่อยค่ะ ผมที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็มาดูข้าง หลังก่อนว่า สวยพอใจหรือยังนะคะ ไม่ยากนะคะไม่ยากเลย นะคะ เป็นยังไงบ้างคะด้านหลังด้านจรสวยแล้วนะคะทีนี้ก็ไปจรอีกข้างหนึ่งเลย ช่วงจอนี้เราจะ ใช้แปรงกลมช่วยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ แปรงกระดูกเหมือนเดิมค่ะตักผมค่ะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ข้างขวานะคะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ เราจะใช้แปรงกระดูกก็สวยได้นะคะต่อไป มาดูด้านข้างนะคะ มาดูด้านข้างว่าเราไดยังไงให้ไม่มีรอยแสกนะคะ ดูวิธีการไดนะคะ ไดด้วยแปรงกระดูกค่ะ ก่อนจะไปด้านข้างนะคะ เราไดต่อเชื่อมไปเลยให้ปลายเขาเป็นสวอนนะคะ วิธีตักไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะตักปัดไปเลยค่ะ ตักปัดไปเลย ดูนะคะตักแล้วก็ปัดไปเลยค่ะยกเล็กน้อยยกเล็กน้อย ยกเล็กน้อยค่ะ นะกลับเห็นไหมคะกลับ เน้นให้ปลายเขาอยู่ล่างเป็นใช้ได้ค่ะ เน้นให้ปลายเขาอยู่ล่างนะคะเขาก็จะมีความงอความเงาในตัวค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วสวยงามนะคะ ปัดแล้วนะคะ ไม่มีรอยแสกด้วยค่ะ เป็นด้านซ้ายนะคะ ต่อไปมาดูด้านขวากัน แล้วก็ปัดได้แล้วนะคะ ส่วนข้างหน้าเราก็จะไม่ให้ ดูสูงไว้นะคะเราก็จะเบรกลงมาข้างหน้านิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูข้างหลังเราอยากได้ปลายสะบัดซึ่งเป็นสวอนได้ยังไงคะดูนะคะ จับบัดขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาเซตมือกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถใช้ แปรง กระดูกเท่านั้น นะคะ เราก็ใช้สเปรย์ช่วยค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลย ไฮโซเขาก็จะเซตกันอย่างนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เห็นด้านหน้าไหมคะ จะไม่มีรอยแสกเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น โดยการ นะคะไม่หวีมาหมดนะคะ ให้สะบัดปลาย แบบนี้เลยค่ะ ผมมาก็ออกลักษณะสวอนนะคะ เวลาฉีดสเปรย์ก็ห่างกัน1 ฟุตนะคะ1 ฟุตไม้บรรทัดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตรงที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะปัดไปปัดมาลักษณะของสวอนเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้างหน้ากันอีกทีว่าพอใจของผู้เซตหรือยังนะคะ พอใจเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์สตาร์ทเลยนะคะ ส่วนท้ายทอยเราก็ใช้นะคะหวี แปรงกระดูกนะคะหวีท้ายทอย ท้ายทอยแล้วก็ปัดสวอนขึ้นไปนะคะปัดสวอนขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะของทรงทุย กลางนะคะ เห็นไหมคะ แบบปัด แต่ไม่มีรอยแสกเห็นไหมคะ ว่าไม่มีรอยแสกเลยข้างหน้าเราจะทำให้ดูอ่อนหวานขึ้นโดยไม่ดึงขึ้นไปหมดนะคะ ดูนะคะทรงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะข้างหลังก็จะสวอนขึ้นไป แบบปัดสูงๆนะคะไม่มีรอยแสกค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าแบบนี้ไม่มีรอยแสกนะคะ การเซตก็ต้องฝึกเซตนะคะ ท้ายทอย แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายค่ะ อันนี้ข้างขวา เห็นไหมคะปลายก็สวอนไปข้างหลัง หรือการปัดสูงๆเขาเรียกสวอนนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบไว้ไรผมนิดหน่อยเพื่อจะให้ดูอ่อนเยาว์นะคะ ข้างหน้าเราก็จะไม่มีรอยแสกนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะทรงที่เซตออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะของด้านข้างซ้าย นะคะส่วนของด้านหน้าก็จะไม่มีรอยแสกแบบนี้ส่วนของด้านข้าง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะข้างหลังก็จะเป็นไรผม สามารถใช้แปรงกระดูกใดได้ด้วย แปรงกระดูกเพราะว่าแปรงกระดูกสามารถไดผมสั้นได้ด้วยไดผมสวอนได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ